ค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเป็นที่จับตามองกันอยู่นะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งข่าวล่าสุด บทวิเคราะห์ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ คืออยากจะให้เห็นภาพรวมแล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นร้อนล่าสุดเลยนะคะ มาจากฝั่งกัมพูชา เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองที่ให้อำนาจรัฐบาลเอ่อเพิกถอนสัญชาติได้ ถ้าบุคคลนั้นถูกมองว่าสมคบคิดกับต่างชาติเพื่อทำลายผลประโยชน์ชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลายคนก็เอ๊ะมันจะเกี่ยวกับชายแดนหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือมันอาจจะเป็นการใช้เอ่อใช้กฎหมายภายในประเทศเนี่ยแหละครับ เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ หรืออาจจะเพื่อเพิ่มแรงกดดันในประเด็นที่เอ่อละเอียดอ่อนอย่างเรื่องเขตแดน
อืม ค่ะ เหมือนเป็นแรงกดดันทางการเมืองไปในตัว
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการควบคุมความเห็นต่างในประเทศเขาด้วยอะ
ขณะเดียวกันนะคะ ผู้นำทั้งสองฝั่งก็ลงพื้นที่ชายแดนกันเลย อย่างฮุนเซนกับฮุนมาเนตก็ไปเยี่ยมฐานกัมพูชา ประกาศว่าจะเสริมกำลังด้วย
ครับ เป็นการส่งสัญญาณ
ส่วนนายกแพทองธารบ้านเราก็ไปที่อรัญประเทศ ไปดูผลกระทบเศรษฐกิจ แล้วก็ย้ำเรื่องการเจรจา
การลงพื้นที่ของผู้นำนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับ ทั้งในทางการเมืองภายในประเทศ และก็การแสดงท่าทีต่ออีกฝ่ายหนึ่งด้วย
แล้วก็มีเรื่องจีนด้วยนะคะ ที่เสนอตัวเป็นคนกลางไก่เกลี่ยตอนประชุมอาเซียนล่าสุด
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งเลยที่ต้องจับตาว่าจีนจะเข้ามามีบทบาทมากน้อยแค่ไหน
ส่วนในไทยเองก็มีเรื่องเอ่อเรื่องคลิปเสียงหลุดที่อ้างว่าเป็นนายกคุยกับฮุนเซน อันนี้ก็วุ่นๆกันไป มีตั้งกรรมการสอบสวน มีแรงกดดันทางการเมืองภายในเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ เรื่องภายในก็มีผลกระทบเหมือนกัน
ทีนี้มาดูด้านการทหารกันบ้างค่ะ มีรายงานชิ้นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าไทยอาจจะต้องใช้กำลังทหารมากกว่าปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สาม เท่าเลยนะคะ ถึงจะรักษาความได้เปรียบไว้ได้ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆ
ครับ ตัวเลขนี้ค่อนข้างเอ่อน่าตกใจนะครับ แล้วก็สะท้อนการประเมินศักยภาพทางทหารของกัมพูชาที่อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะเพราะเขามียุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ที่ทันสมัยขึ้นทำให้เราต้องมาทบทวนสมดุลกำลังรบกันใหม่
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้ามองภาพรวมเราก็จะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเสริมกำลังทหารกันอย่างต่อเนื่องเลย ฝั่งไทยก็วางกำลังค่อนข้างหนาแน่น ใช้ยุทธวิธีความพร้อมรบสูง มีการซ้อมรบให้ทหารควบคุมด่าน แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าจะใช้กลไก เจ บี ซี
ค่ะ คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม
ใช่ครับ เป็นหลักในการพูดคุยเจรจา
ในขณะที่กัมพูชาเองก็เสริมกำลังไม่แพ้กันเลย ผู้นำก็ไปเยี่ยมหน่วยทหาร มีอาวุธใหม่ๆจากจีนด้วย แล้วก็มีการพัฒนาฐานทัพเรือเรียม
ครับ
แต่ดูเหมือนเขาจะใช้เครื่องมืออื่นกดดันไทยด้วยนะคะ อย่างเรื่องศาลโลก ไอ ซี เจ หรืออาจจะมีมาตรการทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องครับ จะเห็นว่าแนวทางมันต่างกันนิดหน่อย คือทั้งคู่เตรียมพร้อมทางทหารเหมือนกัน แต่เลือกใช้เครื่องมือต่างกัน ไทยยังเน้นกลไกทวิภาคีเดิมคือ เจ บี ซี ถึงแม้จะมีแรงกดดันภายในประเทศสูงก็ตาม
ค่ะ
ส่วนกัมพูชาดูจะใช้ยุทธศาสตร์ที่หลากหลายกว่า คือมีทั้งทหารกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจมาผสมผสมกันไป
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ถ้าให้ลองวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละฝ่ายตอนนี้ล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง
อืม ถ้าให้สรุปแบบเร็วๆนะครับ ฝั่งไทยเนี่ยความชัดเจนเรื่องแนวทางเจรจาผ่าน เจ บี ซี ถือเป็นจุดแข็งนะ คือมีกรอบชัดเจน แต่จุดอ่อนก็คือแรงกดดันทางการเมืองภายในที่สูง แล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายจากการตรึงกำลังทหารที่ชายแดน
ค่ะ เข้าใจได้เลย
ส่วนกัมพูชาจุดแข็งคือความพร้อมทางทหารที่ดูจะมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆจากจีน แล้วก็ความยืดหยุ่นในการเลือกใช้เครื่องมือต่างๆ ในการกดดัน แต่จุดอ่อนก็อาจจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศ เกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชน หรือการใช้กฎหมายภายในเป็นเครื่องมือแบบนี้นะครับ
ถ้ามองในระยะสั้นๆนี้ แนวโน้มอาจจะเป็นว่า ไทยก็จะพยายามคุมสถานการณ์ชายแดนให้มันนิ่งๆไว้ก่อน เลี่ยงการเผชิญหน้า
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนกัมพูชาก็อาจจะเดินหน้าใช้ช่องทางกฎหมาย หรือเวทีระหว่างประเทศกดดันต่อไป
มีความเป็นไปได้สูงครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมยังเชื่อว่ากลไกทวิภาคีอย่าง เจ บี ซี จะยังเป็นเวทีหลักในการหาทางออก เพราะมันเป็นกรอบที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันมานาน
อืม ค่ะ
แต่อาจจะมีบทบาทของเออมหาอำนาจอย่างจีน หรืออาเซียนเข้ามาช่วยหนุนช่วยอำนวยความสะดวกมากขึ้นในอนาคต
สรุปแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้คือ ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ มันโยงกันไปหมดเลย ทั้งการเมืองในประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การทหาร อิทธิพลจากภายนอกอีก
ใช่ครับ มันซับซ้อนและเกี่ยวพันกันหลายมิติมาก และคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ก็คือว่าในสภาวะที่ต่างฝ่ายต่างก็เสริมกำลังทหาร แต่ขณะเดียวกันก็ยังต้องพึ่งพาเครื่องมือทางการทูต การเจรจา จุดสมดุลที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการเตรียมพร้อมเพื่อป้องปรามไม่ให้อีกฝ่ายล้ำเส้น กับการสร้างบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการเจรจาอย่างสันติจริง
อืม น่าคิดมากค่ะ
ๆ แล้วบทบาทของตัวแสดงภายนอก โดยเฉพาะจีน จะส่งผลต่อการหาจุดสมดุลที่ว่านี้ยังไงต่อไปในอนาคต อันนี้น่าติดตามมากครับ